สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ มีฟอร์จูเนอร์ใครมา เช้านี้ที่บ้านลุงพลนะครับ ไปเดี๋ยวครับ ลุงพันธุ์ก็ตื่นแล้วนะครับ กับหมาฟื้นนะครับ เอาถุงยังไปนะ
เอาขยะ
อ๋อ
อืม เก็บขยะ
อร่อยไหม
อืม อากาศเย็นมาเลย
อร่อยไหม
นี่สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหไม่เจอหน้ากันนานเลย
จ้าคิดถึงจังเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับ
อ่านี่สีกกอกนะครับ
จ้า
นี่ครับบรรยากาศเช้าๆเนาะเดี๋ยวปิดประตูหน้าบ้านลุงก่อนนะครับผมก็ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับตาชาญตาชาญตื่นมาก็ตื่นพร้อมตาชาญนะครับตีห้านิดๆเกือบตีห้าครึ่งนะครับอืมครับขาก็เคลียร์นะครับ ตอนนี้ไทยบ้านนอกก็กำลังเสริมรออยู่นะครับ
กินไหมกินไหมล่ะกินก็ลงมาสิเอาลงมาลงมามากินข้าวก่อนมาเอาลงมาเอาลงมามาขี้เกียจแม้กระทั่งลงเหรอ
ขยะจักของมันอยู่นำกัน
นี่ มากินข้าว
เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงพลนี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูเช้าๆนะครับอากาศค่อนข้างเย็นนะวันนี้ หลังจากพายุเข้านะครับโอ้ไม่น่าไม่ได้มากกอก เกือบเดือนนะครับสองอาทิตย์ละสองอาทิตย์สามอาทิตย์ละ
รั่วขึ้นมามาอะไรพอละ
ดูว่านิกกี้จะได้กินอะไรใช่ไหมอ๋อนิกกี้กินต้มแซ่บนะคะนิกกี้กินต้มแซ่บนะคะเขาชอบมากนะคะ
กินได้ได
อยากกินต้ม
แอดเบนนะครับมา
หกเดือนกว่าแล้ว
เดือนแล้ว
พอดีบรรยากาศดีก็เลย
พามา อากาศดี ดูดู FC ท่านกำแน่นเลย โอ้ยแสดงว่าในหาเงินเก่งได้เลยเด็กกำแน่นเลย
เห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะแอมสวัสดีครับจ่าเอ็มครับสวัสดีครับ
ไม่ยอมวางเลย
นี่ครับแอดเบน
เพิ่นแนมเพิ่นแนมเพิ่นแนมเอ้ยเพิ่นแนม
โอ้หน่าคือแอดบัตเหรอ
พามาเดินเล่น
เอ้ย
คือคือไป
พิมพ์เดียวกันเลยเนาะ
คือพ่อ
คือพ่อบ่
อืม
เพิ่นแนม
เออเนาะคือเลยเนาะ
คือตาตาคือ
แนมนะ
เอ้ย เป็นไงเออ
อารมณ์ดี เดินเล่นนะครับ
เดินเล่นเดินเล่น
เดินเล่นค่ะเดินเล่น นี่อะไรเดิน
มาบ้านลุงพลครั้งแรก
เดินเล่น พอดีอากาศดี
ครับ
น้องบีเอ็มบ่
บีเอ็มค่ะ
น้องบีเอ็มมีเบนซ์แล้วก็บีเอ็ม
อืม
ถ้ามีอีกคนนี่อะไรวะ
วันโว
รู้รู้กันนั้นมีอีกไหม
เฟอร์รารี่เอาลงไลฟ์เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียง
ครับผมลงไลน์แล้ว
ในก็ค่อนข้างเดือดนะครับช่วงนี้
ครับผม เป็นไงไปวังเยี่ยมมาเหนื่อยไหม
โอ้โหก็นิดหน่อย นิดหน่อย
อ่าจ่าเอ็มนี่ไม่ธรรมดาเจ้า
พี่ดีมาไหมเนี่ย
ฮะ
พี่นาที
เจ้าหน้าที่บอกไม่รู้เลย น่าจะมาอยู่
มา
พรุ่งนี้เจอกันจะบอก มาอยู่มาอยู่
อืม
แต่อาจจะเจอกันที่นู่นแหละอาจจะไม่ได้มาตรงนี้ อาจจะเจอกันตรงโน้นเลย
ครับผมมี
อันนี้ไปไปกี่โมงนี่
ในโพธินะครับ ลุงยังไม่บอกนะ
นะผมจะได้เอ่อ
ไปด้วยอะ
กินไปสิไม่ไปไม่ได้ เราต้องไป
ไปหมดเนาะ
ไปหมดไปหมด
ได้ข่าวว่าไปหมด
ไป
เพื่อนสวัสดีครับ
FC แล้วผมก็จะไปเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวเดินทางไป
อืมนี่ครับในโพธินะครับผมก็ให้กำลังใจนะครับผม
นะครับ ฮะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็เดือดเนาะเดือดเดือดดูอยู่ดูอยู่โอ้
ดูอยู่เหรอ่ะ
ปะทะเดือดเลยวันนั้น
โอ้โอ้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมเป็นมือกล้อง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ครับผม
ไม่เราก็ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกัน
ต้อง ต้องเอาคาถาพี่นาทีไปใช้
นี่
รับรองใช้ได้
กระถาแกเยอะ
คาถาพี่นาทีแกเยอะก็มีของ
เต็มตัวเลย
เออ ช่วงนี้ก็ยังว่าแหละนะครับ ก็มีเรื่องปวดหัวเยอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไม่เป็นไรนะครับ เราก็อยู่ของเราเราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร
ครับ
นะเราไม่ได้ผิดทำอะไรผิด
เราก็ทำตามกฎหมายเนาะ
ต้องไหม ใช่ เราจะไปไหนก็ได้ เราเป็นคนไทยในที่สาธารณะเราไปได้หมด
อืม
ผมว่าจะติดป้ายห้ามคนนั้นเข้ามาในกกอกอยู่ แต่ว่าน่าจะทำไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ใช่หมู่เจ้าของหมู่บ้านหรือเจ้าของที่ดินแถวนี้
ใช่ใช่
น่าจะเป็นเหมือนกัน ไม่มีใครเป็นเจ้าของวัด
ครับ
ถ้าผมขึ้นไปผิดกฎหมายไหม
ตอนนี้ติดป้ายแล้ว
ติดป้ายแล้วผิดกฎหมายไหม
พระติดเหรอ
วัด ฮะ
พระติดเหรอ
พระเป็นเจ้าของวัดไหม
อืม พระก็ไม่ใช่ พระก็มา
นะ
มาอยู่อะ
เออ
มา มาจำวัด
นั่นแหละ
อืม
พระไม่ได้ติดนะ ผู้หญิงติด
อืม
ครับผม ผู้หญิงติด
ทำป้ายมา
แอบอ้าง แอบอ้าง ผมไปสอบถามมาแล้ว
อืม นี่นะครับ
เมื่อวานไปที่สภ.น่ะ ผมไปสอบถามมาแล้วเรียบร้อยอ่าว่าถ้าเกิดว่ามีการติดป้าย มีการติดป้ายว่าห้ามขึ้นวัด ห้ามไม่ให้ขึ้นวัดเนี่ย ถ้าเกิดผมทะลึ่งขึ้นไปน่ะ ผิดไหมนะได้ได้ข่าวว่าได้รับมอบอำนาจถ้าเกิดมีใครขึ้นไปแล้วจะดำเนินคดีตามกฎหมาย บุกรุกวัดเงี้ยเพราะตำรวจขำมีด้วยเหรอห้ามขึ้นวัด ถ้าเดินขึ้นวัดแล้วโดนดำเนินคดีไม่มีตำรวจบอก
อืม
อืม
เอาไปสอบถามแล้ว
สอบถามแล้วเมื่อวานไปแจ้งความดำเนินคดีก็เลยถามตำตำรวจดูว่าผมมีการห้ามขึ้นวัดเนี่ย ถ้าผมขึ้นไปเนี่ย ผิดไหมตำรวจจะมาจับไหมไม่ตำรวจไม่กล้ามาจับหรอกถ้าผมขึ้นไปอะ
อืม
เชื่อไหมถ้าจับงานเข้า
ตำรวจก็คงจะปวดหัวอยู่นะ ดูท่าแล้ว
เออถ้าตำรวจมาจับในงานเข้าตำรวจครับผม
มันแบบมันวุ่นวายอะ วุ่นวาย
ผมผมพกพาราไปด้วยตักรอบหน้า เอาพาราไปให้ตำรวจ ปวดหัวแทนครับผม
ปวดหัวเนาะ
เออ
เป็นสีสัน
ตำรวจ
เป็นสีสัน
สายหัวเลยตำรวจ
เป็นสีสันเนาะ
อื้อสีสันเครียดมีอยู่คนเดียวเออเครียดอยู่ตลอดทั้งวันใช่ไหมผมผมจะไปวัดกกอกได้ไหม
ได้
เอ้าเขาไม่ห้ามเหรอ
ไม่
อ๋อ มัน
เพราะว่าพระท่านไม่ได้ว่าอะไร
เหรอ
ใช่
วัดกกอกนี่เป็นชื่อของใคร
ก็เป็นวัดกกอกไง ก็วัดบ้านกกอกวัด
อ๋อมันเป็น แล้วมันเป็นสาธารณะไหม
สำนักสงฆ์ภูหลวง
เออ แล้ว
ก็เป็นสาธารณะแอด
แล้วผมแล้วผมจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
ใครไปใครมา ขึ้นไปได้
เหรอ
ไปทำบุญ
เขาไม่ได้ห้ามนะแอด
อืม
อืม
เอ้า
ไม่มีป้ายห้ามเขาห้ามแค่ สูบบุหรี่แล้วก็สุราเข้ามาในวัด
เอ้า ถ้าเกิดเขามีป้ายห้ามแล้วเข้าไปจะโดนบุกรุกนะเนี่ย
ไม่มีห้ามเขาห้ามแค่สองอย่างบุหรี่กับสุราแค่นั้นเองนำ
อ้าวเหรอ อ้าว
ห้ามนำเข้าไปในวัด
อ้าว วัดเป็นที่สาธารณะ เอาแล้วขึ้นป้ายห้ามยังไงทีนี้เอางานมาแล้ว
ก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเราไป
อืม
เข้าใจหรือเปล่าแอดคือไม่ได้ห้ามว่าเราไปทำบุญแต่ว่า
ที่กกอกไม่ได้ห้าม เพราะมันเป็นที่ที่สาธารณะ
ไม่ ใช่
เอ้ยแปลกดีเว้ย
ท่าน ท่านยินดียินดีต้อนรับทุกคน
ครับผม
สำนักสงฆ์ภูหลวง เอ่อ วัดภูผาแอก
ครับ
ก็ไม่เห็นมีใครติดตัวหนังสือแดงนะแอด จริง
นั่นน่ะสิ
อยากจะไป
อืม
ส่วนใหญ่เขา
ตอนไหนก็
ส่วนใหญ่เขาติดป้ายแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ส่วนบุคคล
ที่ส่วนบุคคลอืม
ใช่
นั่นมันเป็นที่บ้านของตัวเองเนี่ย ห้ามบุคคลภายนอกเข้า
ใช
ใช่
ประมาณนี้
ใช่
ไม่ค่อยเคยเห็นติดป้ายบนวัด
ครับผม
เออ
ขอบคุณแอดเบนนะครับผม
ไม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ เมื่อวานนี้แอดก็บอกว่า
แปลกๆเนาะมันแปลกๆอยู่
ก็เป็นอะไรแปลกดี
เอ้าแปลกดี
น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในวัดนี่น่าจะหนึ่งเดียวนะมั้งนี่
ใช่ล่ะ สงสัยจะเข้ากระแสนะ คงจะได้เข้ากระแสแล้วล่ะ จริงแอด
วัดนี้
จริงนะ
น่าจะเป็นหนึ่งเดียว ไม่รู้วัดไหนอะนะ
โอเคแล้ว